จ้าวันนี้เรามาดูต้นพันธุ์กันนะคะ
ครับ
นี่สายพันธุ์ลิลลี่ค่ะดูออกง่ายไม่ง่ายเอาดู
ไร่เจริญทรัพย์ของเราโอ้โหถ้าใครมาเลือกเองที่แปลงนี่มีโอกาสที่จะได้ต้นนี้ไป
<laughs> ห้อยต้องเต็งเลยนี่ลิลลี่ค่ะ
ลิลลี่200 บาทพร้อมปลูกที่หน้าสวน
ใช่ค่ะโอ้ที่เราใส่เข่งนะเข่งละ500นะมันสวยมากเลยลูกเบลเลอร์เลยค่ะตรงนั้นนะคะ
ครับ แต่เก่งออกลูกแล้วนะครับติดลูกหมดแล้ว500 บาท
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็มีสายพันธุ์ อันนี้ยังเป็นสายพันธุ์
ครับ
หวานคลาสสิกไว้มะละกา
ใบมะละกาใบมะละกาเท่าไหร่ครับผมพร้อมปลูก
ต้นละร้อยต้นละร้อย
ต้นละ100พร้อมปลูกนะครับโอ้สวยมาก
สวยๆเลยต้นละร้อยค่ะ
งวดนี้สวยมากเลย
อันนู้นโอปอโอปอก็สวยมากค่ะ
โอปอก็สวย
ค่ะ
โอปอนี้พร้อมปลูก
พร้อมปลูกต้นละร้อย
100ต้นละ100 บาทเท่านั้นนะครับ
สวยมาก ค่ะ
ไว้มะละกาโอปอต้นละ 100พร้อมปลูกแบบสวยนะครับถูกที่สุดนะครับตอนนี้
ใช่ค่ะ
บอกว่าสายพันธุ์ของเราถูกที่
ค่ะ
มาช่วงนี้เห็นบางๆไปอะครับพี่
อ๋อ
หมดไปเยอะเลยเหรอ
ก็ ถึงเวลาหน้าปลูกแล้วเนาะ
ครับ
ก็คือต้องรีบปลูกกันหน่อยนะคะ
ผมไม่น่าละบางไป เยอะนี่ขนาดคนผลิตตั้งหลายคนนะครับบาง
โอ้โหดูสายพันธุ์นู้นงามมากยอดพันกันยุ่งไปหมดเลยอันนี้ไมฮาร์ด
อ๋อ โอ้อันนี้ก็งาม
ไมฮาร์ดก็มี ไมฮาร์ดยังมีอยู่นะคะเกาะนี้ไมฮาร์ดทั้งเกาะเลยค่ะ
ไม่ฮาร์ด เกาะนี้น่าสนใจมาก
ไมฮาร์ดของเราออกอยู่นะคะค่ะ
ครับ
ออกอยู่
น่าสนใจมากครับ My Heart
ค่ะซูเปอร์สวีท
Super Sweet
ไซมัส
ไซมัสก็มี
ค่ะไซมัสก็มี
Super Sweet ไซมัส200
บิ๊กพเลตสวยมากเลยเดี๋ยวไปดูนะคะที่ต้นเรามีที่แล้วที่ต้นเราอะค่ะ
ครับ
ที่ต้นเราอะค่ะมีลูกโชว์นะคะบิ๊กพเลตนะคะบิ๊กพเลต
มีลูกโชว์บิ๊ก โอ้บิ๊กพเลตนี่ลูกสีแดงๆใช่ไหมพี่
บิ๊กพเลตลูกใหญ่ออกสีเหลืองเหลือง
ใหญ่ โอ้
เหลือง
ครับ
รูทกับบิ๊กแต่ว่าบิ๊กมันจะใหญ่กว่ารูทลูกมันจะใหญ่ค่ะน้ำหนักดีนะคะตอนนี้ญาติกันกำลังตัดอยู่ในสวนนะพูดถึงราคาส่งนะคะ
ครับ ครับ
120 บาท อันนี้เขาส่งนะเขาไม่ได้เปิดหน้าสวนให้คนเข้าไปตัดนะคะ120 บาท
ครับ
ค่ะบิ๊กพเลตบิ๊กพเลต
เข้าชมไม่ได้ บิ๊กพเลต
ค่ะเซซัสเซย่าโอ้โห
โอ้นี่ออกใบโคนงโคนัวนี่ก็ออกลูกโอ้ยพันธุ์อะไรนี่ทำไมสวยขนาดนี้
เซซัสเซย่านะคะ
เซซัสเซย่าเนี่ยเอาไปนี่ขนาดประมาณ130 เซนนะครับ เซซัสเซย่าราคาเท่าไหร่ครับเซซัสเซย่า
ขายอยู่หน้าสวนนะคะต้นละ300นะคะ
เซซัสเซย่านี่จะ300นะครับเพราะเป็นสายพันธุ์มาใหม่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ที่มาใหม่
แต่ว่าใครสั่งตอนนี้นะคะส่งใส่กล่องใส่นี่ไปก็300นะคะให้เลยนะคะ
ครับ โอ้
ให้เลยนะคะต้นละ300 นะคะ
โปรโมชั่นสำหรับสายพันธุ์เซซัสเซย่านะครับถ้าส่งใส่กล่องไปออนไลน์ไป300เท่าเดิมนะครับ
ค่ะ ใช่ดูความแข็งแรงค่ะดูความแข็งแรงของเขานะคะ
พร้อมพุ่งเลยพี่
ใช่ค่ะมันท่วมหัวปุ้ยแล้วนะคะนี่
ครับ
มันคือสายพันธุ์ที่ต้นที่มันแข็งแรงค่ะพวกนี้ติดตาแล้วพุ่งเลยค่ะงามเลยแล้วออกง่ายค่ะ
ครับ
ลูกค้าที่สุพรรณบุรีค่ะไปปลูกแล้วออกดกมากเลย
เซซัสเซย่า
ใช่ค่ะ
มันเป็นองุ่นทางต้นตระกูลมาจากที่ไหนนะครับเซซัสเซย่า
มาจากสายพันธุ์ยูเครน
ยูเครน
มันมีเมล็ด ออกง่าย
อืม ครับ
นะคะเขาบอกอร่อยของเขาสวยขายดีด้วยเซซัสเซย่าของเขา
ครับ เซซ่าเซีย
ออกลูกเป็นสีออกน้ำผึ้งน้ำผึ้ง
โอ้โปรโมชั่นมากถ้าใครได้ตัวนี้คือได้ของดีไป
โอ้โหจ้าเนี่ยโอ้โหปลูกก็ปลูกวันนี้โอ้โหไม่ถึงค้างเลยอะ เร็วมาก
<laughs> เร็วมากครับเซซ่าเซีย
ใช่เซซัสเซย่า
โอ้น่าสนใจจริงๆครับ
เดี๋ยวเรายังไม่ได้ไปเปลี่ยนใส่กระถางหรือเพิ่มเป็นเปลี่ยนใส่เข่งมันก็จะพุ่งเร็วมากกว่านี้อีกค่ะ
ครับผม อืม
ต้นพันธุ์เรามันก็ยังมีอยู่ค่ะแต่เราแค่ยังไม่ได้จัดออกมาแค่นั้นเองค่ะ
อ๋อด้านในก็ยังมีอยู่
ข้างด้านในก็ยังมีอยู่
อันนี้น่าจะลูกค้าเพิ่งมาเอาไปเยอะก็เลย
เข้ากรุงเทพ
อันนี้ครับเข้ากรุงเทพ
เข้ากรุงเทพ
ครับ เข้าไปจัดงานในกรุงเทพนะครับสำหรับพ่อค้าที่อยากจะเอาไปเวลามีงานอย่างนี้นะครับงานเกษตรแฟร์งานเกษตรอะไรนี่ก็สามารถมาเอาในราคาส่งได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมารับได้เลยเขาเอารถตู้ทุบรถตู้ทุบมาทึบอะค่ะมารับเลยมันจะได้ไม่โลนลมนะคะไม่ได้มีความเสียหาย
ครับ ครับ ครับสามารถมาเอาได้
ไปถึงก็ไปจำหน่ายได้เลย
ราคาส่งพี่ปุ้ยก็จะมีให้อีก
ใช่ค่ะแล้ว
ครับอันนี้คือราคาขายปลีกที่เราแนะนำไปวันนี้
ใช่ <laughs> ราคาส่งคุยกันหลังไมค์เลยคุยกันหลังบ้าน <laughs> จ้ะ
คุยกันหลังไมค์นะครับ <laughs> เพราะว่าสั่งเยอะสั่งมากเนาะเราก็จะอาจจะมีสั่งเยอะเราอาจจะมีพิเศษให้
อืม
ครับ
ดูสิคะ
โอ้นี่ขึ้นง่ายมาก
โอ้ขึ้นง่ายมาก
ไอตัวนี้ปลูกแบบไม่ได้อยู่ในโรงเรือนกับเพื่อนปลูกแบบแยกๆมา 2-3 ต้น
อืมมันก็
ต้นเล็กๆเท่านี้ชี้
ใช่ค่ะ
พันธุ์อะไรเหรอพี่ปุ้ยทำไมมันสุดยอดขนาดนี้
<laughs> มียิ้มยิ้มอันนี้นะคะสายพันธุ์อนูต้า
โอ้ น่าสนใจ
ลูกใหญ่นะ อนูต้ามีดแรก
อนุต้ามีดแรกต้นเล็กเท่านิ้วก้อยเท่านิ้วก้อยเลย
โอ้
เล็กมาก แต่ลูกนี่
นี่ซูมมาตรงนี้เลย
เต็ม
อันนี้มีคนรักชิมแล้วแหละ
ตัวนี้เหมือนกับไม่ได้ดูแลแบบทั่วๆไปคือ
กำลังเริ่มจะหวาน ไม่ค่อยได้ฉีดยาค่ะ
เอาไว้ไม่ค่อยได้ฉีดยาคือเอาไว้โชว์
โชว์ไว้หน้าสวนแล้วเราก็แค่ฉีดยาแบบมันแค่รักษาใบองุ่นแค่นั้นเล็กๆน้อยๆค่ะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ดูครับออกง่ายอันนี้สายพันธุ์อนูต้าสายพันธุ์อนูต้าตอนนี้มีกิ่งพันธุ์ขายยังครับที่ไร่เรา
ออกง่าย มีค่ะมีค่ะ
มีนะครับ
ลูกค้าสั่งยังมีอยู่ค่ะ ติดตาส่งลูกค้าไปเยอะเหมือนกันจ้ะ ใช่ นิ้วมือแม่มดสวยมากเลย
พาไปดูนิ้วมือแม่มดฝั่งนู้นหน่อยครับ
ช่วยเอาไป ปลูกด้วยค่ะเต็มเลยค่ะ นิ้วมือแม่มด
ไอ้ที่ติดลูกนี่มันคือพันธุ์อะไร
ไหนอ๋อลิลลี่
ไอ้นี่ติดง่ายขนาดนี้เหรอพี่
จ้ะ
ต้นนี้ที่
โอ้ ลู
ลูกซ่อนอยู่ลูกค้าไม่เห็น
กมันซ่อนอยู่มันก็อยู่ในนี้แหละค่ะ
ครับสวยงามมากมีเยอะๆมากๆ
ค่ะวิเรต ต้นนี้
ลูกนี่ก็มีลูกเยอะมากๆเลย
ใช่ค่ะ เป็นกองอยู่ตรงนี้นะคะ
ครับ
อุปการะ
ราคาเท่าไหร่ครับถัง
อันนี้ต้นละ500นะคะ
โอ้ต้นละ500คุ้มมากเนี่ย
รับไปอุปการะคุณด้วย
อันนี้ต้นละ500 ฝั่งนี้
โอ้โหนี่มือแม่มดท่วมหัวเราแล้วค่ะ
ท่วมหัว500เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ฝั่งนี้
จ้าถ้าต้นใหญ่ๆเนี้ยก็500ค่ะ
เอาไปพร้อมโต
ใช่ค่ะ
สำหรับใครที่มีพื้นที่
ไปถึงก็ลูกค้าไปทำค้างแล้วก็ใส่ปลูกพาดได้เลย
ครับผม พร้อมโตอันนี้ 500
ค่ะ ค่ะ
แม่มด ไซส์ประมาณ1.20 เมตรถึง1.50 เมตรกิ่งใหญ่โตสวย
ใช่สวยค่ะ
สวยมาก สำหรับใครที่เอาไปแล้วอยากจะลุ้น นะครับ
เอาต้นใหญ่ไปเลยเอาต้นใหญ่ไปเลย
ครับ ต้นใหญ่ไปเลย แม่มดนี่ใหญ่จริงๆ พร้อมมากดูแม่มด
<laughs> ค่ะ
ดูแม่มดไซส์รองลงมา
อืม
อันนี้300ครับไซส์ใหญ่
200
200 200ครับไซส์ใหญ่ อันนี้อยู่ที่ประมาณ50 เซน
ยังไม่ได้จัดแปลงใหม่เดี๋ยวก็สุดยาวค่ะยาวค่ะ
10 เซนได้
ยาวยาวค่ะ
9 ถึง 60 เซนนะครับอยู่ที่200 บาทพร้อมปลูก อันนี้จะเป็นคุณเพลงดี
โอ้ย
พร้อมมายกไปอุปการะคุณได้
<laughs>
สวยมากๆก็เดินดีมันไม่ได้อยู่ในโรงเรือนทำไมไม่มีผลกระทบเลยครับพี่
โอ้โหมันอวบ ก็อ่อยยาเนี่ยค่ะแล้วฉีดยานี้เราก็พ่นมานิดนิดนิดมันก็อ้วนเลยค่ะ
โอ้
ดูค่ะ
นู่น
โอ้
ครับความสูงไม่เกี่ยวนะครับขาย500หมด
จ้ะ ใช่
มาเลือกก่อนเลือกก่อน
รีบมาเลยมาเรียบเลยเลือกเลยค่ะ
ครับ
ถูกใจมาเลยค่ะช็อปได้เลยค่ะ
นี่ ประมาณเกือบ2
นี่ค่ะ
เมตรกว่าครับ2 เมตรกว่า
ใช่ค่ะพาดได้แล้วพาดข้างบนได้แล้วค่ะ ยาวๆเลยแล้วก็มีลูกพร้อมไปด้วยค่ะแถมลูกด้วย
เดี๋ยว
ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะถึงจะมีลูกก็ยอดแรงนะคะยอดยังใหญ่ได้ไปได้อีกนะคะ
ครับตอนแรกเขาบอกว่ามีลูกแล้วมันจะยอดไม่เดินใช่ไหมพี่
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้เห็นได้ชัดเลยว่ามีลูกเก็บลูกไว้ยอดก็เดิน
ใช่ค่ะสูงมาก
2 เมตรกว่าครับ
สูงมาก
ในราคา500 บาท
500 บาทเมื่อเช้านี้มี
ครับ
ลูกค้าทางปราจีนนะคะ
ครับ
มาเอาไป6 ต้นค่ะ
ตัวนี้เห็นมากๆโอ้ลิลลี่ด้วย
ลิลลี่ลิลลี่นะคะลิลลี่ ค่ะ
ลิลลี่500
Lily of the Valley นะคะ
ต้นเดียว ครับ
ค่ะ
เนี่ยนะของแท้ครับมาเอาพอดีมาเที่ยววันนั้นสวยนี่ก็ 200 แพ็ค
มา 200 200
200แบบโตเลยนะครับตอนนี้
ใช่ วางนานยังไม่ได้มาดูนะคะบางทีตอป่าแอบนะคะตอป่าแอบซ่อนนะคะคอยแกะตอป่าไว้นะ
ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ต่อจริงนะพี่น้องนะนี่นะ
ไม่ใช่ตาจริงไม่ใช่ตอจริงนะคะ
ต้องสติ คนละสีกัน
ใช่ค่ะเห็นไหมคะ
โก้
ปิโป้โปรตุเกสตรีม
ปีโป้โปรตุเกสนี่ก็อยู่ที่ ต้นตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 60-70 เซนนะครับ
ยาวปี๊ดเลยเหมือนกัน
เราปี๊ดเอาไปปลูกแล้วคือสวย
พุ่งเลยค่ะ
ในราคา200 บาท
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวพูดผิดก็เห็นมันต้นมันใหญ่มาก
โอ้มาเอาทีค่ะ โปรโมชั่นนะคะ200รีบมาเอาเลยค่ะ
200รีบมาเลยครับ
พุ่งจูดยาวเหยียดเลย โดนฝนยิ่งเร็วเลยค่ะ
โอ้ฝั่งนี้
คานิวาน
คานิบาล
ช่อให้เรียงเลยรัดวาดเลย
แค่ 2ลากฟาดเลยนะครับ
ค่ะ งามงามงามทั้งองุ่นทั้งหญ้าเลย
นี่
โดนฝนไม่ได้เลยพุ่งดูเลย
โดนฝนไม่ได้
งามมากเลยโดนฝนทีเดียวแบบหืม
งาม งามจริง
ใช่ค่ะ ปีนี้ถือว่าฝนดีนะ
กลับมาเร็วด้วย
อืม
ผลดีแล้วก็มาเร็ว ต้นนี้500นะครับผม500 พร้อมลูก
ใช่ค่ะ พร้อมลูกด้วย ดูลูกเต็มเลย
สายคาเฟ่อย่าลืมนะครับ
แรมโบ
มาจับไปจองไป
แรมโบก็พุ่งยาวมาก
อันนี้แลมโบ
แรมโบก็ยาวมาก ใช่ค่ะ
แลมโบก็ราคาเดียวกันเหรอพี่ปุ้ย
ใช่ค่ะ ยาวมาก แรมโบก็ยาว
สวย
นิ้วมือแม่มดเนี่ยอวบมาก
มือแม่มดถ้าเป็นกระถางสีขาวนี่ราคา500
อันนี้ไม่ถือค่ะในเช้านี่ขายไปคู่ละ700ค่ะ
350
350ค่ะ
สูงประมาณ1.70 เมตรได้ครับ1.70 เมตรโอ้สวยมากพี่ปุ้ย
ค่ะ ยอดสวยอยู่
สวยมาก ถ้าใครมีรถเนาะถ้ามาเที่ยวแล้ว
เนี่ย
กลับไปด้วยดีกว่าผมว่านะ
ใช่ค่ะ คู่หนึ่ง700แป๊บเดียว
คู่ละ700 เอง
ใช่ แป๊บเดียว เดี๋ยวก็เต็มแล้ว
โอ้ไม่ใช่กิ่งน้อยๆนะครับคู่ละ700
สวยงาม สวยงาม
สวยงาม ไร่เจริญทรัพย์นะครับ
ค่ะ
แวะเข้ามาได้แวะมาทานข้าวแวะมาช็อปองุ่นนะครับ
ใช่ สายพันธุ์เรายังมีอยู่จำหน่ายอยู่เรื่อยๆทางด้านนู้นของเราก็ยังสวยงามอยู่
ครับผม
รอลูกค้าอยู่เต็มไปหมดใส่เข่งร้อนะคะ
โอ ยใส่เข่งหรอ
ใส่เข่งใส่กระถางรออยู่เต็มเลยนะคะ ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
ครับ เตรียมให้ลูกค้าได้เข้ามาช็อปได้มา
ใช่ แบบสบายๆไปเลย3-4 เดือน คือลูกค้าล้นเวลาไปเลย3-4
ครับ
เดือนแบบสบายๆเลยค่ะ
ครับผม
แป๊บเดียวเพอแป๊บเดียวแล้วลูกค้าได้แต่งแล้วค่ะ
ขับรถมาแล้วก็เอาไปเนาะเอากลับไปไม่ต้องมาตีรถเปล่าเอาไปปลูกไว้กินเองที่บ้าน
จ้ะ ใช่ใช่มีเป็นองุ่นกินในครัวเรือนเองเลยจ้ะ
ครับ ไม่ต้องมาถึงที่นี่เวลาที่คิดถึงองุ่นเจริญทรัพย์ก็ตัดกินที่
<laughs> ใช่ เอาต้นพันธุ์ของเราไปปลูกเลย
ได้ฟรีเหมือนกัน ครับผม
ค่ะ
โอเคแล้วครับไปดูแปลงในกันขอบคุณพี่ปุ้ยมากครับสำหรับคลิปนี้ครับสวัสดีครับ
จ้ะ